ได้ยินเสียงดังตึ้มตึ้ม แอวก็คึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้ง เส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกัน จักว่าแอวข่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนำเส้นจัง ย้อนควายตำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัดปัดลั่นปัดปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัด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  เอาอยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้นเด้า เพื่ออาการจะทุเลา เพื่อมันเซา เด้าตามเสียงเพลง
ไวไฟอ่อน
ได้ยินเสียงดังตึ้มตึ้ม แอวก็คึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้ง เส้นแอวเข่ง
Wi-Fi มันอ่อน ทำให้เน็ตสะดุด Wi-Fi บ้าน
บอกเข้าใจคือกัน
จัดฉากนิดนึงนะคะ
ข่อยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนำเส้นจัง ย้อนควายตำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เสียงแอวมันลั่นเสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่น้อยาแก้เส้ เดา เพื่ออาการจากทุเลาเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
สวัสดีค่ะเพื่อนที่รักทุกท่านนะคะ ดิฉันสุนีนามลึกนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังย้ายสถานที่ที่จะไลฟ์อยู่ค่ะ พอดีเมื่อกี้นี้ แอป Prism Live Studio เขาแจ้งมา มันจะมีตัวแดงๆขึ้นที่เครื่องอะค่ะ เวลาที่ว่าสัญญาณเน็ตอ่อนนะคะ มันจะทำให้เวลาเราพูดเวลาเราคุยแล้ว มันจะสะดุด มันจะสะดุดพอดีไลฟ์ที่บ้านใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ ก็เลยถือว่า เป็นในส่วนของการ ชีวิตที่เป็นชีวิตจริง real time ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราเกิดการคือต้องแก้ปัญหาค่ะแต่ละวันแต่ละวันในการที่ว่าเวลาเราจะไลฟ์ค่ะ เพราะว่าสมมุติว่าเรามีในส่วนของห้องทำงานที่ บางทีเป็นในส่วนของห้องกระจกอะค่ะ ห้องกระจกมันก็จะทำให้พวกสัญญาณนะคะ Wi-Fi บ้านนี้ค่ะ เข้าไป ไม่ เชื่อมต่อในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ต มันก็อาจจะ สะดุดบ้าง อย่างเมื่อวานเราก็เช็ค เวลาเราไลฟ์ค่ะ มันสะดุด มันสะดุดก็ทำให้แบบ ไม่ลื่นไหลค่ะ บางทีมันก็ต้องแก้ไขปัญหา คือเราต้องเอาออกมาคุยนอกบ้านด้วยค่ะ จะได้ มันจะได้ ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องเน็ต เรื่อง Wi-Fi นะคะ เรื่อง Wi-Fi ค่ะ ฉันขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อสุนีนามลึกนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะสำหรับคนไหนที่นะคะ คนไหนที่ถูกหวย คนไหนที่รวยเบอร์นะคะ คนไหนที่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนไหนที่ได้เงินได้ทองนะคะ จากโชคลาภนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะสำหรับหลายๆคนที่ มีการที่ว่า มีชีวิต ที่อยากจะเสี่ยงอะค่ะ อยากจะเสี่ยงค่ะ อย่างเราเราก็ถือว่าเราไม่ได้ค่อยได้เล่นนะคะ เรื่องหวยวันนี้อะค่ะ ก็หลายๆคนนะคะ เพื่อนก็มีการแชร์ที่มีต้าเฟซบุ๊กอะค่ะ หลายๆคนก็บางทีก็อาจจะเหงาหงอยนะคะ บางทีก็คอตกนะคะ บางทีก็คอตกค่ะ เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะ สมัยนี้เงินทองมันก็ยิ่งหายากด้วยค่ะ สมัยนี้เงินทองก็ยิ่งหายากด้วยอะค่ะ ก็ดีใจสำหรับคนที่ได้ตังค์นะคะ ได้ตังค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็นะคะมีการที่ว่า ทำงานนะคะ เพราะว่าปกตินะคะเราก็ ทำงานที่กิจการร้านค้าที่ใน ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นแผงผลไม้ช่วงเช้ามืดนะคะ ช่วงเช้ามืดเราก็จะออกไปค้าขายนะคะ เป็นกิจการของน้าค่ะ เราไปช่วยเหลือน้าเพราะว่าน้าไม่สบาย เดี๋ยวสักหน่อยก็โอนกิจการเป็นของเราอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เราคือมันมีลูกค้าประจำนะคะ คือในส่วนของสภาวะช่วงวิกฤตโควิด -19 เราก็ มีผลกระทบบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่โรงเรียนปิดอะค่ะ ก็จะมียอดการซื้อขายลดน้อยลง แต่ช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ไม่ซบเซาเท่าไหร่ ก็ถือว่าอยู่ได้อะค่ะ ก็ถือว่าลูกค้าเก่าได้มีส่วนอุดหนุน <laughs> ในส่วนของการ ซื้อขายอะค่ะ เราก็ต้องมีการบริการที่ดี มีการใส่ใจในส่วนของการเติมเต็มนะคะ เรื่องสินค้าต่างๆให้ต่อเนื่องด้วยค่ะ ให้ต่อเนื่องเลยค่ะ ขายพวกมันแก้วนะคะ มันแก้ว มันหัวขาวๆค่ะ ที่เขาไปทำพวก ขนมจีบซาลาเปาอะค่ะ ขนมจีบซาลาเปาอะค่ะ ก็ น้าเขาเปิดแผงที่ตลาดอุดรเมืองทองมาตั้งแต่ ตลาดเริ่มเปิดใหม่ๆค่ะ ขายมาหลายอย่างมากเลยค่ะน้านะคะ ขายมาตั้งแต่อุ้ยพวกพืชผักพวกฟักทอง พวกฟักเขียว พวกถั่วอะไรเขาขายมาหมด แต่เขามาหยุดอยู่ตรงที่เดียวคือมันแก้วค่ะ เพราะว่ามันแก้วมันเก็บได้นานมากไอตัวสีขาวๆค่ะ เก็บได้นานเป็นอาทิตย์มันก็ไม่เสียเยอะนะคะ ไม่เสียเยอะ รวมทั้งจะมีพวกร้านขนมจีบร้านซาลาเปาเข้ามารับนะคะมารับทีละ 20-30 ถุงค่ะ ถุงหนึ่งเป็น10 กิโลค่ะ แล้วก็มีในส่วนของลูกๆหลานๆมาช่วยดูแลกิจการนะคะ เพราะว่าเขาป่วยเราต้องไปดูแลแทน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาบ้านช่วงสายๆแล้วก็มาเรียนรู้ในส่วนของอย่างวันนี้นะคะ ก็เข้าเรียนในห้องของโค้ชหนุ่ม dealer นครปฐมนะคะโค้ชหนุ่ม dealer นครปฐมที่มีการเรียนในส่วนของการเข้าระบบของบริษัท SIMK4 Communication นะคะ เพราะว่าเราทำในส่วนของพาร์ทไทม์ของโครงการธุรกิจโทรคมนาคมของสัญญาณค่ายฟิลนะคะ เป็นในส่วนของธุรกิจ ที่แบบ เปรียบเสมือนกับ เราไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านค่ะ เราเพียงเป็น dealer เป็นศูนย์บริการที่มีหน้าที่คือประชาสัมพันธ์ แล้วก็ ขยายสาขาแล้วก็เชิญชวนเพื่อนทุกๆ คนให้เข้ามาร่วมจอยเพื่อใช้โทรศัพท์ทำเงินเพื่อรับรายได้นะคะ ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ก็มีเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาต้องการรายได้ค่ะ ก็ มาเป็นทีมงานค่ะ ถือว่าเราก็ต้องดูแลทีมงาน เพราะว่าอย่างถ้าเผื่อว่าเขาทำในส่วนของการลงทะเบียนซิมการสมัคร dealer หรือว่าการเติมเงินแพ็กเกจหรือว่าการถอนเงินอย่างนี้ค่ะ เราก็ต้องมีการเรียนรู้ในระบบของแพลตฟอร์มนะคะ เมืองปันสุขนะคะ อย่างหน้าจอที่โชว์นะคะก็จะเป็นนะคะโมเดลของเมืองปันสุขนะคะซึ่งนะคะเมืองปันสุขนี้เป็นเหมือน แพลตฟอร์มโลกเสมือนนะคะ ซึ่งมีโมเดลธุรกิจหลากหลายนะคะ เป็น ของบริษัท ซิมเคโฟ คอมมิวนิเคชั่นนะคะของบอสเตค่ะดร.เลิกฤดีลักษณะหดซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทนะคะเพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มั่นคงเพราะว่าเปิดมา จะเข้าปีที่5ปีหน้านี้ค่ะจะเข้าปีที่5แต่เพิ่งจะมาเริ่มขยายสาขาแล้วก็มา หา dealer ช่วงต้นปีนี้เองค่ะวันที่4มกราคมปี64เลยค่ะก็มี dealer หลายๆท่านนะคะที่เขาประสบผลสำเร็จจากการเป็น dealer รวมทั้งก็ปรับตำแหน่งนะคะเพื่อดูแลสายงานที่อยู่ในองค์กรให้มีความรู้และมีประสิทธิภาพในการ บริการลูกค้าในอนาคตที่บริษัทจะเปิดในส่วนของเฟสขายนะคะหลายๆคนได้ยินเสียงไหมคะถ้าเผื่อว่าไม่ได้ยินเสียงก็ สามารถที่ว่าเม้นมาแจ้งเราได้นะคะก็ตอนนี้เราก็ไลฟ์ในส่วนของโปรแกรมใหม่บางทีอาจจะมีเพื่อนเข้ามาน้อยแต่ก็ไม่ถือว่ามีปัญหาเพราะว่าเราถือว่าเราได้ฝึกตัวตนเราถือว่าเพื่อนเห็นเราแล้วค่ะเพราะว่าในส่วนของเวลาที่ว่าเราไลฟ์เสร็จเราก็แชร์ไปให้เพื่อนในห้องไลน์กลุ่มในส่วนของ YouTube อย่างนี้ค่ะไว้สำหรับดูการเปลี่ยนแปลงการทำงานของเรานะคะดูการเปลี่ยนแปลงการทำงานของเรานะเพราะว่าทุกๆคนนะคะถ้าเผื่อว่ามีการเข้าระบบมีการเรียนรู้แล้วจะเกิดความจำนะคะจะเกิดการความจำแล้วสามารถนำมาถ่ายทอดแบ่งปันให้กับ dealer สาขาอื่นๆได้นะคะสาขาอื่นๆได้ในส่วนของคอนเทนต์วันนี้นะคะ ปกติถ้าเผื่อว่ามีโต๊ะนั่งเราก็จะนั่งคุยแหละพอดีถ้าเผื่อว่าเข้าในห้องมันบางทีเน็ตมันสะดุดอะค่ะก็เลยออกมาไลฟ์ข้างนอกดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่โล่งแล้วก็สัญญาณในส่วนของการเชื่อมต่อ มันสะดวกกว่า นะคะคอนเทนต์วันนี้ก็มีตรงที่ว่านะคะ ทำอย่างไรเมื่อชีวิตไปต่อไม่ได้นะคะทำอย่างไรเมื่อชีวิตไปต่อไม่ได้นะคะ เหมือนลักษณะเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเผื่อว่าชีวิตเป็นบางช่วงบางจังหวะของคนเราอะค่ะ เกิดที่ว่า ลงทุนกิจการอะไรที่แบบว่า ใช้เงินมาเยอะ ต้นทุนก็สูงแล้วค่ะแล้วไปเปิดกิจการค้าขายอะค่ะ แล้วมีปัญหานะคะไม่ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดนะคะก็จะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวก็จะทำให้ อาจจะได้ผลกระทบเรื่องไม่คุ้มทุนเรื่องไม่คุ้มทุนนะคะ อย่างตัวอย่างเหมือนลักษณะของการไปซื้อหวยเหมือนกันนะคะ เราตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายคืออยากจะโดนรางวัลที่หนึ่งแต่มันไม่ถูกค่ะ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนเป้าหมายเมื่อชีวิตไปต่อไม่ได้อาจจะปรับตัวใหม่ อาจจะคือซื้อมาหลายๆครั้งหลายๆงวดแล้วมันไม่ถูกมันไม่โดนสักทีเราก็เสียดายเงินเราไม่ซื้อเลยตอนนี้ค่ะ เราจะซื้อเพียงแค่ ตอนที่เราฝันนะคะตอนที่เราฝันนะคะ ซื้อเพียงแค่เดือนละใบสองใบเท่านั้นแหละเต็มที่นะคะเต็มที่นะคะเพราะว่าเราคิดว่า มัน70กว่าล้านฉบับนะคะ ถ้าเผื่อว่าดวงไม่ฟุกจริงๆดวงไม่ดีจริงๆมันไม่โดนนะคะเราก็เลยถือว่า ทำงานดีกว่าไม่ได้เหงื่อเราไม่ได้เงินนะคะ ทำงานดีกว่าถ้าเผื่อว่านั่นคือมันได้ชัวร์ๆค่ะเราก็เลยเปลี่ยนแนวคิดคือ เลิกซื้อไปเลยค่ะหรือจำเป็นจริงๆคือฝันจริงๆอยากจะลุ้นจริงๆก็แค่เดือนละ200บาทเดือนละ100บาทนะคะเดือนละ100บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของนะคะทำอย่างไรเมื่อชีวิตไปต่อไม่ได้นะคะคือนะคะ อันที่หนึ่งคือตั้งเป้าหมายใหม่นะคะตั้งเป้าหมายใหม่นะคะ คือ เป้าหมายที่พวกเราตั้งไว้ค่ะมันจะเป็นความฝันนะคะความฝันของพวกเราจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วค่ะไม่มีใครที่จะฝันเล็กหรอกค่ะแต่นะคะบางคนก็อาจจะฝันเล็กนะคะในยังไงเราฝันใหญ่หรือฝันเล็กนะคะ รัฐบาลไม่คิดภาษีหรอกค่ะเรามีความฝันไปเลยค่ะว่าเราต้องการประสบผลสำเร็จเป็น ระดับไหนในส่วนของงานกิจการของคุณที่คุณทำนะคะบางทีแล้วคุณอาจจะเป็นลูกน้องนะคะคุณก็ต้องการอยากจะเป็นผู้จัดการนะคะคุณต้องการอยากเป็น supervisor คุณต้องการอยากจะเป็นในส่วนของตำแหน่งที่ปรับสูงขึ้นหรือต้องการอยากจะเป็น CEO เจ้าของบริษัทไปเลยอย่างนี้ค่ะนะคะ คือ เป้าหมายของพวกเราคือ มีอยู่แล้ว ถ้าเผื่อว่าต้องการอยากทำ เป้าหมายให้สำเร็จก็เพียงแต่นะคะเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะให้สามารถปรับตัวเข้ากับ ยุคปัจจุบันได้นะคะยุคปัจจุบันได้อย่างยุคปัจจุบันของเรานะคะคือนะคะพวกเราไม่สามารถที่จะบางช่วงคือไม่สามารถที่จะออกไปนะคะทำงาน ออฟไลน์เหมือนทั่วๆไปได้อย่างเราคือเราจะทำแต่ก่อนเราจะเป็นตัวแทนทำในส่วนของพวกอาหารเสริมทำงานเครือข่ายมาค่ะปกติพวกเราจะมีการออฟไลน์คือ นำสินค้าไปแบบว่า สาธิตไปแนะนำเขาถึงบ้านนะคะแต่มีบางช่วงที่เป็นวิกฤตโควิด -19 พวกเราไม่สามารถที่จะออกนอกบ้านได้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความเสี่ยง ต่อการติดเชื้อใช่ไหมล่ะคะบางช่วงคือเราออกจากบ้านไม่ได้เราก็ต้องมีการเปลี่ยนวิธีการโดยการทำระบบออนไลน์อะค่ะออนไลน์อย่างวันนี้เราก็ถือว่าเรามาไลฟ์สดเรามาพูดในส่วนของการ สร้างพลังใจให้กับทีมงานในกลุ่มของเราได้เห็นได้ ทราบการเปลี่ยนแปลงได้มีการที่ว่าอยากจะ แบบทำแบบ ทำเลียนแบบอย่างนี้ค่ะ เพราะปกติถ้าเผื่อว่าพวกเราไม่มีตัวอย่างทำให้เห็นนะคะเขาก็จะไม่กล้านะคะถ้าเผื่อว่าเพื่อนเพื่อน dealer หลายๆคนนะคะกล้าที่ออกมาไลฟ์กล้าที่จะออกมาพูดคุยนะคะเพื่อนหลายๆคนก็จะกล้าก็จะมีพลังนะคะอย่างถ้าเผื่อว่าพวกเรากล้ามีพลังแล้วพวกเราจะเกิด dealer ที่มีความคล่องตัวมีความเชี่ยวชาญในอาชีพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะสาขาก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้รวดเร็วอะค่ะนะคะอย่าเปลี่ยนเป้าหมายแต่ให้เปลี่ยนวิธีการนะคะถ้าเผื่อว่าเราออฟไลน์ไม่ได้เราก็สามารถทำระบบออนไลน์นะคะทำระบบออนไลน์นะคะเมืองปันสุขนี้คือมันเป็นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับธุรกิจโทรคมนาคมสัญญาณค่ายฟิลอะค่ะ FEEL นะคะพอดีวันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อฟิลค่ะเพราะว่าซัก <laughs> อะค่ะก็เลยใส่เสื้อ ทั่วๆไปอะค่ะใส่เสื้อทั่วๆไปอะค่ะก็ โมเดลอันที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์บริการนะคะทางด้านนะคะ การจำหน่าย ซิมโทรศัพท์อุปกรณ์โทรศัพท์พวก power bank พวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาปลีกราคาส่งนะคะรวมทั้งนะคะรับสมัคร dealer นะคะ จำหน่าย รับสมัคร dealer รวมทั้งการลงทะเบียนซิมหรือว่าข้อมูลต่างๆในส่วนของลิงก์ผ่านแพลตฟอร์มเมืองปันสุขนะคะทุกๆคนนะคะถ้าเกิดว่ามีการเรียนรู้จะสามารถนะคะ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็ต้องการอยากให้หลายๆคนนะคะ เข้ามาเรียนรู้ในระบบของเมืองปันสุขนะคะอย่างวันนี้เราก็เรียนกับโค้ชหนุ่ม dealer นครปฐมค่ะเมื่อเวลาบ่าย 2ค่ะ 14 นาฬิกาถึงเกือบ16 นาฬิกาค่ะโค้ชหนุ่มเขาก็แนะนำ dealer ใหม่ให้เข้าระบบเป็นแล้วก็สามารถเติมเงินเองได้แล้วก็สร้างในส่วนของแรงใจให้เข้าใจในส่วนของกิจการของสัญญาณค่ายฟิลนะคะเพราะว่าพวกเราทำงานเป็นระบบทีมนะคะถ้าบอกว่ามีทีมงานมีสาขาหลายๆหลายๆสาขานะคะร่วมใจกันนะคะเข้าเรียนรู้นะคะสาขาของพวกเราจะได้ มีผู้นำเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะได้ต่อยอดให้กับ องค์กรของบริษัทได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายค่ายมือถือการลงทะเบียนซิมการเติมเงินนะคะการถอนเงินอีกค่ะมันดีมากๆเลยค่ะเพราะว่านะคะเราสามารถที่จะ ใช้โทรศัพท์แล้วสามารถที่จะรับรายได้จากการใช้โทรศัพท์โดยการเป็น dealer ออนไลน์ 100% เนี่ยค่ะดีมากๆเลยค่ะสัญญาณค่ายฟิลถึงแม้ว่านะคะหลายๆคนอาจจะบางทีอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าเข้าไปติดตามที่ เว็บไซต์ของฟิลนะคะมีผู้ติดตามมากกว่า1ล้านเลข1ล้านคนไปแล้วค่ะก็นะคะ ยินดีต้อนรับ dealer ทุกๆท่านนะคะที่ต้องการอยากมีรายได้ในช่วงวิกฤตโควิด -19 แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะรวมทั้งจะมีในส่วนของ Market Page นะคะ Marketplace นี้เอาไว้รองรับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่มีสินค้าเป็นของเขาเองนะคะ สามารถนำมาวางบนแพลตฟอร์มเมืองปันสุขได้ แล้วก็ มาตรฐานอีกส่วนหนึ่งคือสร้างความมั่นคงให้กับ dealer หลาย ๆ ท่านเรื่องระบบการเงินค่ะ มีกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อให้ทุกคนออมทรัพย์ แล้วก็สามารถได้รับปันผลกับบริษัทด้วยนะคะ นี่ลูกสาวมา <laughs> ออกมาไลฟ์นอกห้องก็มีรถผ่านไปผ่านมามีทั้งมอไซค์เข้าหอพักอีกค่ะ รวมทั้งนะคะจะมีกลุ่มฌาปนกิจนะคะสำหรับที่ว่า ไว้ เวลาที่ว่ามีในส่วนของการ เสียชีวิตของ dealer ค่ะ จะมีกลุ่มฌาปนกิจค่ะเตรียมไว้ให้สำหรับ dealer ที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ ต่อไปก็จะมีในส่วนของยักษ์ขับด้วยค่ะโซเชียลมีเดียของคนไทยนะคะสายเลือดไทยนะคะก็นะคะอยากให้ทุกๆคนนะคะได้รู้จักเมืองปันสุขค่ะ เราก็เลยต้องมาพูดมาคุยมาไลฟ์อยู่ต่อเนื่องเพื่อนจะได้เห็นหน้าเราประจำนะคะ หน้าเราประจำนะคะ อย่าเปลี่ยนเป้าหมายให้เปลี่ยนเพียงวิธีการนะคะ off ไม่ได้ก็ on อย่างเดียวนะคะ <laughs> แล้วให้ทำอะไรใหม่ ๆ ค่ะ อันที่สองค่ะทำอะไรใหม่ ๆ นะคะ อาจจะบางทีเราอยู่กับบ้านนะคะ เราอยู่กับบ้านนะคะ บางครั้งนะคะพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยบางทีวันหยุดอย่างนี้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าบางคนปกติคืออาจจะรักในการปลูกต้นไม้นะคะ รักในส่วนของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกหมาพวกแมวพวกสุนัขอย่างนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายหรือว่า ทำอะไรใหม่ ๆ ก็ มีในส่วนของกิจกรรมการออกกำลังกายบ้าง กิจกรรมในส่วนของการเล่นกีฬาบ้างนะคะ การเล่นกีฬาบ้างก็จะดีทำให้ สมองเรามีการที่ว่า คือได้รับการแบบได้แนวคิดอยู่เสมอๆทำให้สมองเราไม่ฝ่อค่ะ เราก็ถือว่าเราได้ เปลี่ยนวิธีการแล้วสามารถทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเราก็ถือว่าเราได้มาไลฟ์สดก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวตนที่แสดงให้เรา เห็นตัวตนของเราแล้วก็มีความกล้าฝึกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าเผื่อว่านะคะ ชีวิตของพวกเราคือ อาจจะมีบางช่วงที่ อยากจะกำจัดในส่วนของสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตก็อาจจะกำจัด ในด้านการดูแลรักษาบ้านให้สะอาดเรียบร้อยอย่างนี้ค่ะ ดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อยจัดที่ทำงานใหม่จัดในส่วนของห้องหับใหม่ จัดในส่วนของ อุปกรณ์มือถือต่างๆ ให้ดูสะอาดดูเรียบร้อยพวกสายหูฟังพวกนี้ค่ะ ให้ดูใหม่เอี่ยมอยู่เสมอจัดห้องใหม่นะคะ ให้ดูหน้าทำงานนะดูหน้าทำงานนะคะ รวมทั้งนะคะ คือ สามารถที่จะ คือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยค่ะ เปลี่ยนที่อยู่อาศัยเหมือนลักษณะของนะคะ ถ้าเผื่อว่า เรานะคะไม่สามารถที่จะ ไปอยู่ในส่วนของ สถานที่แบบ มีในส่วนของสภาพอากาศที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดตกแต่งห้องเราล่ะให้ดูสวยแล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้ดีอย่างมากๆนะคะรวมทั้งนะคะ เราก็ต้องหยุดในส่วนของการเชื่อมต่อ ของคนที่คิดลบอะค่ะ ไม่ต้องไปคบอะค่ะถ้าเผื่อว่าเราไปเจอคนที่แบบว่ามีแนวคิด ที่ไม่เชิงสร้างสรรค์นะคะเราก็ห่างๆเขาออกมาห่างๆเขาออกมาบางทีเราไปคุยแนะนำในส่วนของ การสร้างเงินสร้างรายได้ให้เขามีรายได้แล้วเขายังอย่างนั้นอย่างนี้อีกค่ะพวกคุณจะเคยเจออยู่ค่ะก็นะคะให้ห่างๆนะคะให้ห่างๆแล้วก็ สรรหาในส่วนของข้อมูลในส่วนของการ สร้างประโยชน์ให้ตัวเองได้มีความรู้ในเรื่องแพลตฟอร์มโครงการเมืองปันสุขค่ะดูซ้ำๆดูบ่อยๆคุณจะเกิดความเคยชินและเกิดการชำนาญให้คล่องขึ้นอย่างบางคนนะคะ dealer หลายๆคนอาจจะยัง สมัครในส่วนของการเป็น dealer ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะเราก็ต้องไปดูซ้ำๆแล้วก็ ถ้าเผื่อว่าเราจะเป็นโค้ชแนะนำให้กับเพื่อนเราจะดีที่สุดนะคะต้องมีการที่ว่าเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์แนะนำสาขาของเราได้ด้วยค่ะมีการคือสามารถ train งานให้กับสาขาอื่นได้ค่ะถ้าเผื่อว่า เพื่อนที่เราแนะนำมาเขายังสมัครไม่ได้นะคะเราก็ต้องเข้าไปดูการสมัครขั้นตอนการสมัครเป็นยังไงเราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์มาแบบบอกเล่าแบ่งปันให้เขารับทราบโดยการถ่ายทอดเรียนรู้จากโทรศัพท์นี่ค่ะเพราะว่าเราเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะคะอย่างเราคือเวลาเราสมัคร dealer เราก็จะเปิดหน้ากล้อง แล้วก็คุยเลยว่าถึงตอนไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะถึงขั้นตอนไหนแล้วหรือว่าการเติมเงินอย่างนี้ค่ะเราก็เปิดหน้ากล้องนะคะคุยกับเพื่อนเลยค่ะว่าถ้าเผื่อว่าเติมเงินก็คือเข้าระบบยังไงกดตรงเติมเงินกดตรงแพ็กเกจแล้วสามารถที่จะ กดเข้าไปช่องทางไหนนะคะมันก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะถ้าเผื่อว่าเราทำให้เกิดความชำนาญแล้วนะคะ เราจะ มีในส่วนของการทำงานที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอส่งแรงใจนะคะให้กับ dealer ใหม่ทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะอาจจะยังนะคะ อาจจะยังบางทีพี่เลี้ยงอาจจะห่างหายนะคะก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนเป็นในส่วนของ ที่ปรึกษาให้อีกคนหนึ่งได้ค่ะที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งได้ถ้าเผื่อว่า ต้องการอยากจะทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทมาได้นะคะอย่างเราอย่างวันนี้เราก็ยังอยากจะแนะนำในส่วนของการสร้างกระเป๋า Trust Wallet เลยค่ะ พอดีเราสร้างไว้แล้วแล้วมันไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่จะเอามาก๊อปภาพไว้สำหรับ ให้คนใหม่ที่จะ ที่จะสร้าง Trust Wallet นะคะเดี๋ยวยังไงถ้าเผื่อว่าโอกาส อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวยังไงเราจะมีวิธีการ ให้มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนให้สร้าง Trust Wallet ไว้สำหรับรับคริปโตเคอเรนซีจากบอสเตค่ะเพราะว่าอย่างช่วงนี้ทางบริษัทเขามีการโฟกัส ที่งานขยายสาขาของ dealer ก่อนค่ะเพราะว่าในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดคือโปรโมชั่น12 12นะคะ โปรโมชั่น12 12นะคะ ก็ ถือว่า ต้องดำเนินการนะคะ dealer หลายๆคนที่ต้องการอยากจะขึ้นตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตำแหน่ง star ไม่ว่าจะเป็นทั้งตำแหน่งซูเปอร์สตาร์ค่ะ เราจะได้มีการ ปรับรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะอย่างโปรโมชั่นเด็ด12 12 นี้คือ เป็นในส่วนของการปรับตำแหน่ง star นะคะให้รวดเร็วยิ่งขึ้นปกติ20 สาขาก็เพียงแค่12 สาขาก็เป็น star ได้และรวมทั้งนะคะโปรโมชั่นของซูเปอร์สตาร์ค่ะปกติ500 สาขาทั้งทีมนะคะก็ปรับเป็น390 สาขานะคะทุกๆคนนะคะถ้าเผื่อว่าต้องการอยากทราบรายละเอียดในส่วนของเรื่อง การ ขึ้นตำแหน่งก็ติดตามได้ที่เพจ dealer เมืองปันสุขนะคะ โทษนะคะที่เฟซนะคะเมืองปันสุขค่ะตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะไม่มีคำว่า dealer ค่ะที่เพจเมืองปันสุขของหน้า Facebook นะคะหน้า Facebook จะมีการแจ้งข่าวสารแจ้งในส่วนของการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะของบริษัทอยู่นะคะก็ขอส่งแรงใจขอให้ทุกๆคนประสบผลสำเร็จแล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับ star ทุกๆท่านรวมทั้งซูเปอร์สตาร์นะคะทุกๆท่านด้วยที่ได้ในส่วนของคุณสมบัติที่มีเกียรติแล้วก็ที่ต้องแบบ พัฒนาเพิ่มยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนถึงระดับ elite นะคะเพราะว่าเป้าหมายของทุกคนที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจโทรคมนาคมก็คือ เป้าหมายคือ elite นะคะถึงแม้นะคะการทำงานของเรานะคะอาจจะช้ากว่าคนอื่นแต่ยังไงเราทำต่อเนื่องเราทำซ้ำๆเราทำแบบไม่หยุดนะคะยังไงเป้าหมายเราถึง elite แน่นอนถึงแม้ว่ามันจะช้ากว่าคนอื่นแต่ไม่เป็นไรนะคะเราถือว่า เราต้องบริหารสาขาให้เก่งแล้วบริหารสาขาให้มีความชำนาญและสามารถทำงานได้นะคะถึงแม้สาขาอาจจะยังน้อยอยู่แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเรา train งานให้สาขามีการ แบบว่าใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นมีความรู้ในส่วนของเรื่องระบบงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็มีโอกาสที่จะต่อยอดถึงเป้าหมายสูงสุดแน่นอนนะคะขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่างวันนี้นะคะดึกแล้วแล้วก็ขออนุญาตลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> พอดีมันอยู่ข้างนอกด้วยค่ะมันก็เลย ไม่คุยเยอะค่ะ ก็เลยไม่คุยเยอะค่ะ ยังไงค่อยเจอกันอีกวันพรุ่งนี้นะคะ ถือว่าวันนี้ได้มาทักทายนะคะให้เห็นหน้าเห็นตากันนะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เราก็ดูในส่วนของ Why I Join กับ โค้ชผู้นำโค้ชพี่กบก็ให้ dealer หลาย ๆ คนมา Why I Join ในส่วนของการเข้ามาร่วมโครงการของแพลตฟอร์มเมืองปันสุขแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาคุยกับพวกเรานี่แหละค่ะ ถือว่าจบท้ายนะคะ สายบันเทิงมาปิดท้ายของเมืองปันสุขในแต่ละวันแต่ละวันแต่ไม่แน่ค่ะ ยังไงก็อาจจะมีหลาย ๆ คนมาไลฟ์อีกช่วงบางทีได้ยินข่าวว่ามีบางคนก็ไลฟ์ช่วงตี 3ก็มีค่ะ ช่วงตี 3ก็มีค่ะ ขอส่งแรงใจทุก ๆ คนแล้วกันนะคะ ขอให้ทุก ๆ คนนะคะ ถึงเป้าหมายนะคะ ถึงเป้าหมายค่ะ เพราะว่านะคะในส่วนของ หมากรุกนะคะ การเดินเดินหมากรุกอะค่ะ พวกเรายังต้องคิดนะคะ เดินหมากชีวิต พวกเราจะไม่คิดได้ยังไงยังไง ทุก ๆ คนมีความคิดที่ดีที่สุดแล้วค่ะที่เข้ามาร่วมในส่วนของแพลตฟอร์มเมืองปันสุขนะคะแพลตฟอร์มนะคะแห่งโลกเสมือนของโลกดิจิตอลนะคะโลกยุคดิจิตอลนะคะ ทุกๆคนทันเกมมากเลยค่ะถ้าเผื่อว่าทุกคนได้เข้ามาร่วมจอยในเมืองปันสุขนะถือว่าทุกๆคนเป็นคนที่ทันสมัย ทุกๆคนที่เป็นคนที่ มีไอเดียที่เฉียบนะคะสามารถที่จะตัดสินใจร่วมกับ โครงการที่ลงทุนน้อยที่สุด แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในไทย สายเลือดไทยไร้คู่แข่งด้วยค่ะ ยังไงก็มีความพยายามและตั้งใจให้สำเร็จทุกๆคนนะคะ ขออนุญาตลาทุกคนท่านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย